ผมจ่ายค่าเช่าบ้าน ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแคนาดา ก็ถือว่าถูกนะครับ ใช้ทุกอย่างนะครับ รวมทุกอย่างก็เดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ ก็ตกนี่ประมาณนี้แหละครับ ก็อยู่สบายครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกทีหนึ่งกับช่องพ่อเอวพาไปดูนะครับ วันนี้จะพามาดูบ้านเช่าที่ผมเช่าอยู่นะครับ ว่า จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เป็นบ้านหรือว่าเป็นยังไงนะครับ บ้านก็จะแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นบ้าน Big Mumble นะครับ ก็จะเป็นบ้านที่เขาจัดให้เป็น ส่วนเดียวกันเลย แล้วก็แล้วก็บ้านของ Sky View ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะแบ่งแยกกันออกไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในไปชมกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนจะอยู่ ดูดีกันขนาดไหน อ่าก่อนไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องพ่อเอพาไปดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปดูข้างในเดี๋ยวให้ดูบริเวณบ้านก่อน ก็โอเค เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ เรียกว่าบ้าน สองชั้นนะครับ ก็มีชั้นบนกับชั้นใต้ดินนะครับ ชั้นข้างล่าง ดูกันข้างใน เดี๋ยวจะขึ้น พามาขึ้นดูชั้นสองก่อน โอ้โก้ยิงเยอะแต่โก้
โอ้
ในส่วนนี้คือห้องนั่งเล่นชั้นบนนะครับ
ต่อลูกครึ่งแล้ว เข้าไหมเอา
อ่า นี่ในส่วนของห้องครัวนะครับ เลิกงานมาเราก็มาทำกับข้าวกันที่นี่แล้วครับ ห้องครัว ให้ดูอีกรอบหนึ่งของห้องครัว มีโต๊ะกินข้าวนะครับ มีมีตู้เย็น
ซื้อน้ำไอ้แหละ
แล้วก็ นะครับ
ซื้อน้ำไอ้แหละปีร้อยห้าสิบ
มี อ่างล้างจานก็
ปีร้อยห้าสิบ
รอบๆบ้านก็แบบนี้แหละครับ
จังชัด
นี่อันนี้อยู่ชั้นสองของบ้านนะครับ อ่าอันนี้มาส่วนในห้องน้ำข้างบนนะครับ ชั้นสองเนี่ยห้องน้ำ ก็จะเป็น ห้องน้ำแล้วก็มี ที่อาบน้ำในตัวนะครับ นี่นี่คือห้องน้ำ ของชั้นสองนะครับ เดินตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องนอนครับ ลักษณะห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เหมือนกันนะครับ กับที่บ้านเรานะครับ มีตู้ก็จะมี ตู้เสื้อผ้านะครับ ในส่วนของห้องนอนนี่ก็ผมก็ อยู่คนเดียวนะครับ ส่วนห้องอื่นๆเขาก็มากันเป็นคู่นะครับ ก็จะมีเป็นคู่ของพี่ลิน คู่ของยีลาแล้วก็คู่ของ ลีโอนะครับ ก็อยู่ อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่กัน เจ็ดคนนะครับ อยู่ในบ้านผมนะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกกันนะครับนอก เดี๋ยว
ไม่ได้โดนไล่หรอกแต่มา
จะพามาดูห้องข้างล่าง ห้องข้างล่างอ่ะ อ่าห้องข้างล่างก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเหมือนห้องรับแขกนะครับ ไฟอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ในส่วนของห้องข้างล่าง ก็ เวลามีเพื่อนมาก็มานั่งเล่นกันข้างล่าง เหมือนกับมาร้อง ร้องคาราโอเกะร้องอันนี้นะครับปาร์ตี้กันข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น มีห้อง ซักผ้าอาบน้ำ ก็จะมีอันนี้ห้องข้างล่างก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องซักผ้านะครับ ออกมาก็จะเป็นห้องนอนอีกสองห้อง ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำห้องข้างล่างนะครับ
อีกกี่นัดนัดเปิดมาเจอเวสต์แฮมแล้วก็แมนซิตี้เลยแล้ว
ลักษณะห้องนั่งเล่นนะครับ นี่ไงให้ดู วันหยุดก็นั่งคุยกันนี่แหละครับ ในบ้านดูบอลไปด้วยพลางๆกินข้าวกันครับ
สเปอร์สู้สู้
เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูหลังบ้าน นี่หลังบ้าน ตอนนี้ตอนเช้าๆอยู่หลังบ้าน อากาศก็จะมีระเบียง จะมีระเบียงหลังบ้านนะครับ ตอนหน้าร้อนนี่ก็ นั่งกินข้าวนอกบ้านเนี่ยนะครับ มีระเบียงหน้าบ้าน ไอ้ระเบียงหลังบ้านนะครับ จุดออกกำลังกาย นะครับ ลงมาก็จะเป็น เรียกว่า อันนี้ลงรถ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆบ้านกัน นะครับ อันนี้เป็นสนามหญ้า ก็จะมีอะไรนะ อันนี้คือสวน เป็น เฮาส์เอาไว้ปลูกผัก อ่า เนี่ยปลูกผัก เดินดูรอบๆบ้านนะครับ เป็นหลังบ้าน เดี๋ยวจะพา พาไปดูในโรงรถกัน อืม อ่า อ่า นี่โรงรถ ที่นี่จะมีโรงรถเอาไว้เก็บรถตอนหน้าหนาวนะครับ อันนี้ก็ ให้ดู ส่วนมาก <coughs> ในโรงรถนี้ก็จะมาไว้นั่ง เล่นกัน นะครับ จะไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็มีรถเข้ามาซ่อมกันมั่งนะครับ ซ่อมรถตัวเอง นี่ลักษณะโรงรถนะครับ ก็ วันไหนว่างๆก็ มาทำรถกัน ผมก็ สรุปนะครับก็คือ ผมจ่ายค่าเช่าบ้าน ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแคนาดา ก็ถือว่าถูกนะครับ ใช้ทุกอย่างนะครับ รวมทุกอย่างก็เดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ ก็ตกนี่ประมาณนี้แหละครับ ก็อยู่สบายครับ บ้านที่ผมอยู่ก็อยู่กันทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ อยู่กันเจ็ดคน นะครับ ตอนเช้าก็ไปทำงานด้วยกันนะครับ ก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน นี่นะครับ ให้ดู ลักษณะรอบๆบ้านนะครับ แต่ละ กรีนเฮาส์แต่ละสวนก็มีบ้านพักของ ตัวเองให้พนักงานได้ เช่าอยู่นะครับ เจ้าของสวนเขาก็จะจัดหาพื้นที่ให้กับพนักงาน ได้พักอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เก็บค่าเช่า นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้ครับ แต่ละที่ก็จะอยู่ ก็เรียกว่าแต่ละกรีนเฮาส์ก็จะอยู่แบ่งแยกกันออกไปนะครับ โอเค ก็ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องพ่อเอวาพาไปดูด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ กลับคำว่าสวัสดีครับ